สวัสดีท่านผู้ฟังสไตล์เล่าสู่กันฟังเรื่องคืนกะดึกในวอร์ดเงียบ เอาจริงๆ เรื่องที่ผมจะเล่า เป็นเรื่องที่ผมไม่เคยคิดว่าจะมาเจอกับตัวเองนะครับ แต่คืนหนึ่ง เวรดึกในโรงพยาบาล มันทำให้ผมเชื่อเลยว่า ไม่ใช่ทุกอย่างจะอธิบายได้ด้วยวิทยาศาสตร์ คืนนี้ผมจะเล่าให้ฟังว่ามันเกิดอะไรขึ้นในวอร์ดนั้น
บรรยายบรรยากาศเวรดึก ไฟนีออนกระพริบเป็นบางดวง เสียงนาฬิกาดังติ๊กตอก ทางเดินเงียบสงัด คนไข้หลายคนหลับ แต่เตียงหนึ่งเพิ่งมีผู้เสียชีวิตตอนบ่าย ผมเดินตรวจรอบวอร์ด รู้สึกวับวาบ เหมือนมีใครมองอยู่ ถ้าเป็นคุณ เดินคนเดียวในตึกเงียบๆ มีแค่เสียงรองเท้าตัวเองกระทบพื้น คุณจะกล้าเดินต่อไหมครับ
เสียงกริ่งเรียกพยาบาลดังขึ้นจากเตียงที่ว่าง รีบเดินไปดู ปุ่มกดไฟติดอยู่จริงๆ ผ้าห่มค่อยๆยุบลง เหมือนมีคนนอน เสียงแผ่วๆกระซิบข้างหู ขอบคุณนะ ที่ดูแลฉัน ขนลุกไปทั้งตัว แต่บอกตัวเองว่าอาจเป็นภาพหลอนจากความง่วง ตอนนี้คุณกำลังนั่งฟังผมเล่า แต่ลองหลับตานึกภาพสิครับ ถ้าไฟในห้องคุณกระพริบ แล้วมีเสียงกริ่งดังขึ้นเอง คุณจะทำยังไง
คืนนั้นไม่ใช่ครั้งเดียว หลายคืนต่อมา เพื่อนๆก็เจอเหมือนกัน บางคนเห็นเงาผู้หญิงเดินไปนั่งข้างเตียง บางคนได้ยินเสียงไอเบาๆ เหมือนคนยังไม่ไปไหน พยาบาลรุ่นพี่เล่าว่า เตียงนี้น่ะ ใครมานอนมักไม่เคยได้กลับบ้าน เริ่มมีคนไม่อยากเข้าเวรตรงวอร์ดนั้นเลย เอาล่ะครับ ตอนนี้อย่ามองไปข้างหลังนะ แต่ผมอยากถาม คุณยังมั่นใจหรือเปล่า ว่าในห้องนี้มีแค่เรานั่งอยู่
คืนสุดท้ายที่ผมอยู่เวรเดี่ยวๆ ประตูห้องน้ำท้ายวอร์ด ค่อยๆเปิดเองดังเอียบ เห็นเงาคนเดินเข้าไป แต่ไม่มีเสียงฝีเท้าออกมาอีกเลย ผมเดินตามไปช้าๆ แต่เมื่อเปิดประตู ภายในกลับว่างเปล่า ขณะที่จะหันหลังกลับ กระจกในห้องน้ำสะท้อนเห็นเธอยืนอยู่ข้างหลัง ยิ้มจางๆแล้วหายวับไป หายใจลึกๆนะครับ ตอนนี้คุณรู้สึกเหมือนมีใครยืนอยู่ข้างๆไหม หลังจากนั้นผมย้ายเวรไม่เคยไปประจำที่วอร์ดนั้นอีก ทุกวันนี้ยังไม่แน่ใจว่าเป็นภาพหลอน ความเหนื่อย หรือเธอยังอยู่จริงๆ แต่ทุกครั้งที่เดินผ่านตึกนั้น เสียงกริ่งยังดังขึ้นเป็นบางคืน ทั้งที่ไม่มีใครอยู่ เรื่องนี้ผมไม่ได้เล่าเพื่อให้คุณเชื่อ แต่บางครั้งเรื่องที่เราไม่เห็นมันอาจจะอยู่ใกล้ตัวกว่าที่คิด